สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานและวิธีการประกอบเครื่องดูดเป่าใบไม้นะครับของโปโลรุ่น PBL 260D นะครับผมสำหรับรายละเอียดของเครื่องเป่าดูดใบไม้แบบมือถือของโปโลรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2 จังหวะนะครับกำลังเครื่องจะอยู่ที่ 0.75 กิโลวัตต์เทียบเท่ากับ 1 แรงม้าความเร็วรอบก็จะอยู่ที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะครับความจุของถังน้ำมันจะอยู่ที่ 0.45 ลิตรสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่สวิตช์สามารถล็อกได้เพื่อป้องกันการเมื่อยล้าขณะการใช้งานสำหรับการใช้งานสามารถเป่าใบไม้ฝุ่นขยะและหญ้าที่ถูกตัดออก สามารถใช้ทำความสะอาดในสวนบ้านพักที่อยู่อาศัยโรงเรียนนะครับโรงพยาบาลหรือว่าโรงงานหรือทำแนวกันไฟเพื่อดับไฟป่าได้นะครับผมครับสำหรับอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องนะครับก็จะมีท่อเป่า2ท่อ แล้วก็ท่อทางดูดนะครับ2ท่อ ข้องอสำหรับต่อเข้ากับถุงเก็บใบไม้สำหรับเศษหญ้าเศษใบไม้นะครับกระบอกผสมน้ำมันนะครับแล้วก็เครื่องมือสำหรับประกอบต่างๆนะครับที่มากับตัวเครื่องคู่มือการใช้งานและใบรับประกันสินค้านะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูวิธีการต่อในการเป่าก่อน ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ท่อนะครับเข้ากับตัวเครื่องก่อน แล้วแต่ว่าจะถนัดแบบไหนครับอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เข้ากับตัวเครื่องก่อน เมื่อใส่ท่อไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะใส่น็อต2ตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับผมอาจจะต่อท่ออีกท่อนหนึ่งนะครับเราก็จะคลายน็อตที่ปลายนี่ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการต่อเข้าไป ต้องสังเกตนะครับว่าจะมีร่องใส่ให้ตรงแล้วดันเข้าไปนะครับ ให้สุดเมื่อสุดแล้วนะครับ บิดให้ลงล็อกแล้วก็ใช้ไขควงนะครับ ผมขันล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้คือเวลาเป่าก็คือจะประมาณนี้เลยครับพร้อมใช้งานครับ ต่อมาเราจะมาประกอบในส่วนของทางดูดนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะใช้ไขควงเสียบเข้าไปในตรงรูนะครับ แล้วก็งัดออกมานิดนึงนะครับผมให้ฝามันเปิดเพื่อที่จะทำการต่อท่อเข้าไปนะครับ เมื่อเปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำท่อมาเสียบเข้าไป สังเกตนะครับว่าจะมีเขี้ยวเสียบไปให้สุดแล้วบิดล็อกไปทางซ้าย แล้วก็จะมีท่ออีกเส้นหนึ่งเอามาต่อเข้ากัน สังเกตว่าจะมีร่องใส่ให้ตรงกันนะครับผม แล้วก็ทำการล็อกให้แน่นหนานะครับ เมื่อใส่สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการล็อกน็อตนะครับผมให้แน่นสำหรับตัวเก็บใบไม้นะครับ ก็จะมีข้องอนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ล็อกน็อตทั้ง2ตัวข้างบนข้างล่างให้แน่นหนาแล้วก็เอาถุงนะครับสวมเข้านะครับ แล้วล็อกให้แน่นสำหรับพร้อมใช้งานนะครับสำหรับการใช้งานเราก็จะมีสายสะพายให้สำหรับตัวเครื่องก็สามารถใช้มือจับทั้งสองข้างได้นะครับผมครับสำหรับทางดูดก็จะประมาณนี้นะครับ สังเกตตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีมือจับสามารถจับได้ทั้งสองข้างง่ายต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็จะมีสายสะพายนะครับครับสำหรับวิธีการประกอบและก็วิธีการใช้งานของเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ